ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แจกนะครับแล้วก็รีวิวนะครับ ADDON Free Fire Emote กันนั่นเองนะครับผมนะครับหรือว่า ADDON ท่าเต้นใน Free Fire นะครับซึ่งก็มีด้วยกันอยู่ทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ ซึ่งเรียกได้ว่าโคตรที่จะเยอะนะครับ ซึ่งมัน ไม่สามารถหาได้ในช่อง Inventory นะครับ หรือว่าครับได้นะครับมาต้องเสกเอาด้วยนะครับ ทับฟังก์ชันกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันได้เลยนะครับมา let's go
ยังว่าจะคือปีศาจอู้ Got to wanna find when the lane no shade it that like a people but I ain't no and bingo Turn the fuck it up to disco She for all my need and my ego 24 of a lane.
ก็มาดูกันในที่วิธีการทับฟังก์ชันกันได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเครดิตนะครับมาของ YouTube นะคนสร้างนะครับก็มีช่อง YouTube ด้วยนะครับมานี่ก็ตามชื่อช่องก็ตามนี้นะ หรือว่าใครขี้เกียจไปพิมพ์นะครับ ก็ผมก็จะ ทิ้งเครดิตไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับมาท่านผู้ชมก็ลองไปกดดูกันได้เลยนะครับมา ก็พิมพ์ตามผมไปเลยนะครับมาทับฟังก์ชันนะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันก็ปัญหาเยอะนึงนะครับ มาทับฟังก์ชันนะ ก็ บางทีปัญหามันก็แบบ หายไปบางทีก็กลับมาอะไรประมาณนี้เนาะก็กลับไปกลับมาอยู่นะครับ ผมก็ยังงงๆกับเครื่องผมอยู่นะครับ ก็เป็นที่เครื่องนะครับก็มี2ทับฟังก์ชันนะจะเป็น emote แรกนะครับ แล้วก็ emote แล้วก็ขีดspecial นะครับ ก็จะเป็นแบบ ท่าเต้นที่ไม่ต้องแบบใช้ของเช่นแบบ ท่าเต้นที่ไม่ใช้ของนะครับ ก็จะมีแค่คำว่า emote นะครับ ก็แบบอย่างเช่นปักธงอะไรอย่างนี้บ้างก็มันก็ต้องใช้ของ มันก็ต้องมีธงใช่ปะถึงจะปักได้นะครับ ก็จะเป็นอยู่ในemote special นะครับ อันนี้ก็มารีวิว emote ธรรมดากันบ้างนะครับมาก่อนที่จะไปรีวิว emote special นะครับมา อันนี้นะครับฟังก์ชันแรกก็จะมีอยู่ประมาณ6ท่าเต้นเลยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าโคตรที่จะเยอะนะครับเมื่อกี้แบบมีการแบบเต้นโชว์ไปสักนิดนึงนะครับ เปิดแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับมาดูท่าแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบ ท่าโบกมือ bye bye นะครับแบบเวลาแบบว่าแบบเราฆ่าคนได้ใช่ปะโอ้โหดูดิอ๋อเป็นไงโบกมือ
Okay.
bye bye นะครับฆ่าคนได้ดีๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าปรบมือนะครับมาท่าแบบ basic basic ที่แบบตอน Free Fire เพิ่งเริ่มเอาท่าออกมานะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ก็เจ๋งดีนะครับมาช่วงนี้ผมก็ ห่างหายจากการเล่น Free Fire ไปค่อนข้างนานนะครับ อันนี้ก็เป็นท่า dab นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับไอ้พวกนี้นะ นะครับ แต่ก็เท่ดีนะ แบบแต่มันน่าจะสมจริงกว่านี้ว่ามันแบบแขนมันน่าจะแบบงอๆได้สักหน่อยนะครับ แบบมีความสมจริงอะไรประมาณนี้เนาะมันค่อยจะเหมือน Free Fire แต่แบบแค่นี้เขาก็ทำมาดีอยู่นะนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าแบบเขาเรียกว่าท่าอะไรวะ แถวที่ เพื่อนผมเรียกท่าวิ่งแบบพี่ตูนนะอะไรสักอย่างนะครับนะครับ แต่ พวก แถวบ้านผมเขาก็เรียกไง นะครับนี่ก็ส่วนท่าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นท่าแบบพวกซอมบี้อะไรประมาณนี้เนาะใน Free Fire โอ้โห อะไรวะซอมบี้ แบบคือแบบหน้าแบบจืดอะซอมบี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างใน TikTok แล้วกันเนาะที่ผมไปหามาดูนะ นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะท่าต่อไปเป็นท่าหัวเราะนะ ชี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  โอ้โหยังเฟียวนะครับสำหรับท่าหัวเราะโอ้โหยังเกรียนนะครับแบบเราฆ่าคนได้ใช่ปะก็แบบชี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 หัวเราะ หัวเราะชอบใจนะมานะครับ ก็ เก็บไปเลยแล้วกันนะครับโอ้โหเสียงหัวเราะเมื่อกี้อย่างเฟี้ยวเลยนะครับมา ก็มาดูทับฟังก์ชันไอ emote special กันบ้างนะครับมานะครับ ถ้าผมอ่านผิดไงก็ขอไปนะ แต่ก็น่าจะ special นะนะครับ ปึ๊บ emote ขีด special เอ้ยไม่ใช่งี้ปึ๊บ special ปึ๊บปึ๊บถัดไปเลยนะครับโอ้โห มีเสียงแบบคล้ายๆกับแบบเราเก็บเลเวลได้เลยประมาณนี้ด้วยนะปึ๊บถ้าต่อไปนะครับนะท่านผู้ชมก็น่าจะแบบคุ้นๆตาดีนะครับสำหรับคนที่เล่น Free Fire บ่อยๆนะครับนั่นก็คือท่านั่งบัลลังก์นั่นเองนะครับอ๋อ ดูดิเอาโคตรเท่เอาเดี๋ยวเอาบัลลังก์มันไปไหนวะเดี๋ยวเอาใหม่มันน่าจะเกิดอาการบั๊กอะไรสักอย่างนะครับสำหรับเครื่องผมนะครับ โอ้โห อดเลยนะครับ แต่ ตอนคนสร้างเขาทำให้ดูมันเป็นอย่างนี้นะ ปึ๊บเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างของคนสร้างที่เขา ทดสอบหรือว่ารีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับมา
Won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
ก็ประมาณนี้เลยนะนะครับ ก็ดูของคนสร้างไปเลยกันนะไม่รู้ของผมเป็นอะไรนะก็ use ไอผมก็เปิดตรง use immortal gameplay แล้วไม่ใช่เหรอวะนี่ก็ไม่แน่ใจหรือว่ามันไม่ต้องเปิดมานี่ไม่แน่ใจนะครับ มาเดี๋ยวขอปรับช้าแป๊บนึงนะ ปึ๊บก็มาดูท่าต่อไปปักธงได้ปะ โอ้เดี๋ยวปักธงก็ไม่ได้เหรอ โอ้โหเกินไป ไหนลองท่าดีเจเลยท็อปดีเจเป็นไงท่าโลกใช่ป่ะ ไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นท่าส่งจูบนะครับแล้วที่ผมดูมานะเป็นว่าผมขึ้นมาให้ข้างๆแล้วกันนะสำหรับท่าไอ้พวกที่ไม่มีท่าเนี่ย นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่แบบ ถ้ามันทำได้มันโคตรเจ๋งเลยนะ คือแบบทำแบบเครื่องผมมันไม่บั๊กนะมันโคตรที่จะเจ๋งเลยนะครับ เนี่ยดูดิแบบธงเขาทำมาสวยนะสำหรับต้นฉบับนะนะครับ เนี่ยนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นอะไรนะ นะครับก็ดูตรงนี้ก็อันนี้ก็เป็นดีเจนะ ก็ถือว่า เอาออกเพื่อจะดูว่าขามันเป็นยังไงนะเพราะว่าตอนไอ้มันเต้นดีท่าดีเจแบบนี้นะมัน ไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรแบบ แผ่นเสียงหรืออะไรสักอย่างไอ้โต๊ะนั้นมาบังนะครับมันก็ไม่ค่อยเห็นแต่มันเท่ดีนะ อันนี้ก็เป็นท่าส่งจูบนะครับนะครับไออะไรนะ นะครับโอ้โห I hear you <laughs> อย่างเฟียวนะครับนะครับกันประมาณนี้อันจริงๆมันจะเป็นรูปหัวใจขึ้นมาตรงกลางนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะ ปึ๊บอ่านที่ท่าต่อไปนะครับคือท่าอะไรอ๋อท่าเซลฟี่นะครับสำหรับ rank heroic นะครับนะครับก็มีเมื่อตั้งแต่ rank Grandmaster ยังไม่เข้ามานะครับถ้าผมจำได้นะ ตอนนี้ผมก็ยังทันอยู่อันนี้ก็เป็นท่าให้กุหลาบนะ ซึ่งเรียกได้ว่าโคตรเท่อะโอ้โหดูดิถ้ากด shift ก็ประมาณนี้โอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับ เขาทำมาดีนะ เดี๋ยวลองใหม่นะ ปึ๊บ กด shift แล้วก็ <laughs> แบบหันหัวขึ้นเป็นไงโอ้โหดูดิอย่างเฟี้ยวนะครับเงินประมาณนี้เลยนะ ปึ๊บถ้ามันนั่งอยู่แล้วล่ะ <laughs> โอ้โหดูดิโกงตูด โอ้โหน่าสงสารนะครับสำหรับไอ้นี้นะก็เป็นประมาณนี้เลยนะก็ไม่มีอะไรมากก็หมดแต่เพียงเท่านี้เลยกันนะครับสำหรับท่านะก็ไปดูวิธีการลงกันได้เลยนะครับ ก็มาถึงวิธีการลง add-on กันนี้กันบ้างนะครับสำหรับ add-on emote Free Fire นะครับหรือว่า Free Fire emote เนี่ยก็มีเป็นไฟล์ zip นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าเครดิตนะครับก็ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างนะครับก็คือคนสร้างนั่นเองเนาะช่องของคนสร้างนะครับ ก็เป็นไฟล์ zip แล้วกันนะครับผมก็อย่างแรกนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับไปดาวน์โหลดมาเลยนะครับทิ้งลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้แต่ละล่างคลิปนะครับ นะครับ แล้วก็เข้ามาที่แอป ES Explorer ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นแอปประจำเลยนะครับที่ผมจะใช้สอนท่านผู้ชมนั่นเองนะครับนะครับก็ กดเข้าไปที่ internal storage ไปได้เลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ ผมชี้ให้ดูนะครับปึ๊บหนึ่งชี้ปั๊บก็ผมก็สอนไปหลายครั้งนะครับท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะเข้าใจแล้วนะครับก็เราไปโหลดเล่นดูนะครับโอ้โหแบบเรียกได้ว่าเจ๋งโคตรเลยนะครับมาก็แล้วก็กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดตรงนี้นะนี่นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งปั๊บ ก็จะเจอกับตรง add-on นี้นะครับที่ให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดมานะครับนี่ FF emoji นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อ channel ของคนสร้าง add-on นี้นะครับ ซึ่งเขาก็สร้างพวกแบบพวกอะไรต่างๆด้วยนะนะครับแต่ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า map เวอร์ชันใหม่ๆของเขาทำไมผมเล่นไม่ได้นะครับน่าจะเป็นเพราะเครื่องของผมนะก็เลยไม่ได้มารีวิวกันให้ดูนะครับ แถมอยากก็เคยมีคนรีวิวไปแล้วด้วยนะครับก็ไม่น่าจะมีคนสนใจมากนะครับก็ปึ๊บกดทำการกดค้างไว้นะครับสำหรับไฟล์นี้นะครับก็กดเพิ่มเติมด้านล่างนะครับนี่ตรงนี้นะปึ๊บ แล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่ได้เลยนะครับมาตรงนี้นี่ครับตรงกลางๆนะปึ๊บแตกไฟล์ไปที่ปั๊บแล้วก็กดตกลงไปได้เลยนะครับมา ปึ๊บแล้วก็รอไปสักครู่นะครับไม่นานนะครับเพราะว่าไฟล์ไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไรมากนะครับมาแล้วก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับนี่ตัวนี้เลยนะ ปึ๊บก็กดเข้าไปนะครับหนึ่งครั้ง ก็จะเจอกับไอ้ไฟล์ ที่มีวงเล็บ R ด้านล่างนะเห็นปะแล้วก็ไฟล์วงเล็บ B ด้านล่างนะครับมันจะเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็มาเริ่มที่โฟลเดอร์นี้ก่อนนะที่มันเขียนว่าวงเล็บ R ตรงด้านล่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจกันนะปึ๊บทำการกดค้างไปที่ไอ้เจ้าตัวไฟล์วงเล็บ R นะครับผมจะเรียกมันอย่างนี้แล้วกันนะเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ทำการกดคัดลอกด้านล่างได้เลยนะครับนี่นะครับตรงมุมซ้ายสุดนะ มุมด้านล่างซ้ายนะปึ๊บ แล้วก็ทำการเลื่อนมาข้างๆอย่างนี้นะปึ๊บเนี่ย เลื่อนจากขวาไปซ้ายนะ เอาไม่ใช่เดี๋ยวนะต้องกดตรงกลางๆนะครับแล้วก็เลื่อนไปปั๊บหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เลื่อนหาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่าเกมนะครับนี่ผมก็เจอไปแล้วนะฮะนี่กดตรงนี้แล้วครับปึ๊บแล้วก็ com.mojang นะครับมีโฟลเดอร์เดียวนั่นแหละครับ หรือว่าถ้าใครมีหลายๆโฟลเดอร์หน่อยก็ลองอ่านดูเอานะครับมาตามนี้ผมกดเข้ามาดูเลยนะ ปึ๊บแล้วก็ตามด้วยหาคำว่า resource pack นะครับนี่ผมเจอเลยนะด้านล่างนี้เลยนะ ก็กดเข้าไปนะครับเป็นโฟลเดอร์ตรงนี้นะปึ๊บ แล้วก็กดวางไปได้เลยนะครับส่วนเจ้าตัว add-on พวกอะไรต่างๆผมลองผมก็ลบไปหมดเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับก็จะได้แล้วหนึ่งไฟล์นะครับ ปึ๊บแล้วก็กดย้อนกลับมานะครับเดี๋ยวเข้าใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมเผลอกดออกเฉยเลย ปึ๊บก็กดเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเราเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะครับมานี่นะครับ มาดูทางด้านของวงเล็บ B กันบ้างนะครับ ก็จะเป็น กดคัดลอกเหมือนเดิมนะกดค้างแล้วก็คัดลอกเหมือนเดิมนะครับปึ๊บแต่จะวาง ไม่ใช่ที่เดียวกันนะครับ ที่วางนะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างเหมือนเดิมเนาะแล้วก็กดคำว่าเกมเหมือนเดิมนะครับ ไปที่โฟลเดอร์เกมเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ com.mojang นะครับ แล้วก็ตามด้วย Behavior Pack นะครับ อันนี้จะไม่ใช่ Resource Pack นะ ก็ตามชื่อด้านหน้านั้น มันนะครับ ก็จะเป็นตัว B ก็ Behavior Pack D ตัว R ก็เป็น Resource Pack อะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ก็นำไปใช้ได้กับ add-on ต่างๆนะครับ ที่มันเป็นไฟล์ zip นะครับนี่นะครับไฟล์ Behavior Pack นะครับโฟลเดอร์มันนะ ปึ๊บมาก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ แค่นี้ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปลองเล่นดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็ลงอะไรต่างๆนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ วิธีการแบบ เข้าไปในเกมแล้วก็ลงใน map ของท่านผู้ชมนะครับมาก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปไว้ด้วยกันนะครับคนตามชมเรื่องขอตัวลาก่อนนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์และก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปฉันต้องขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย ครับลิงก์โหลดเป็น MediaFire นะครับ